สตาร์ทอัพยังไงก็กลายเป็นตัว Real Sector ใหม่ ที่จะกลายเป็นปัจจัยสำคัญเขาเรียกว่า supporting industry ที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงเลยทีเดียว เพราะทุกคนต้องหาทางออกใหม่ๆ สตาร์ทอัพที่เรามุ่งเน้นเนี่ยก็คือเป็นสตาร์ทอัพทางด้าน FinTech นี่สู้กับต่างประเทศเยอะหน่อย แต่มันก็มีคนไทยที่เก่งอยู่เยอะเลย แล้วก็สเกลในสมาคมของ FinTech เองนะครับ AgriTech หนีไม่พ้นหรอกต้องหา solution ที่ไป support เรื่องของ Agriculture Sector นะครับกลุ่มของ Travel Tech ก็คือกลุ่มในเรื่องการท่องเที่ยว ยังไงเนี่ยวันนี้มันเจอปัญหาโควิดอนาคต ก็เจอปัญหาโควิดอีกแบบหนึ่งหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมเปลี่ยนไป นี่คือปัจจัยสำคัญเพราะท่องเที่ยวมันคือ ตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับ อีกงานหนึ่งก็คือสตาร์ทอัพเกี่ยวกับเรื่องของ EdTech ก็คือการศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษามันเปลี่ยนรูปแบบแน่นอน วิธีการที่ดีป้าทำสตาร์ทอัพเนี่ยจะทำแตกต่างจากคนอื่นเล็กน้อย คือเรามองที่ปลายน้ำแล้ว เวลาเรามีไอเดียขึ้นมา อันนี้เป็นหน้าที่มหาวิทยาลัยนะบางครั้งน้องๆก็อาจจะมาจากการเอางานวิจัยนวัตกรรมไปทดสอบวิธีการใช้กับมหาวิทยาลัย เราไม่ไปซ้ำซ้อน แต่เราดูภาพว่าถ้ามันมีการทำงานตรง idea stage เรียบร้อยแล้ว มันมีหน่วยงานของรัฐ มีหน่วยงานมหาวิทยาลัยให้ grant ออกไปเรียบร้อย grant ก็คือเงินให้เปล่าไปเรียบร้อยแล้ว เวลาจะไปต่อในอนาคตเนี่ยมันทำยังไงดีนะ ให้สตาร์ทอัพเหล่านี้มันไปต่อในเชิงธุรกิจได้ เราก็สร้างระบบ Accelerate โปรแกรมมาตรง stage ของ Life Cycle สุดท้าย ที่พร้อมจะจัดตั้งธุรกิจแล้ว เราสร้างระบบเขาเรียกว่า Angel Fund ขึ้นมา โดยเอา VC ตัวจริงนี่แหละเจ้าของธุรกิจตัวจริง นักลงทุนตัวจริงมานั่งฟังว่าไอเดียที่คุณผ่านระดับของการวิจัยมาแล้ว ผ่านระดับของการ incubate มาแล้ว ผ่านระดับของการ groom ขึ้นมาแล้ว มันทำธุรกิจได้จริงหรือเปล่า เพราะนั้น VC say no เราก็ say no น้องก็ต้องไปปรับปรุงมาใหม่ แต่ถ้า VC say yes น้องรับความเสี่ยงจากพี่ได้เลยคือมีพี่ลงไปช่วยรับความเสี่ยงที่เชิงของ Angel Fund ได้ นี่คือวิธีการทำถ้าน้องผ่าน stage นี้ไปปุ๊บ ผ่านสัก 6 เดือน ผ่าน 1 ปี 2 ปีไปเรียบร้อย มันก็เกิดการสเกลตัวเอง มีรายได้ มีการพัฒนาธุรกิจต่อยอดใน life cycle เราก็ลงต่อเนื่อง ลงต่อเนื่องก็คือรับความเสี่ยงต่อเนื่องนั่นเอง ครั้งนี้เนี่ยเราก็เริ่มที่จะคุยกับ matching แล้วว่ามี VC คนไหน VC คือนักลงทุนนะ VC ก็คือต่างชาติที่มี solution อยากจะมาทำงานในธุรกิจในไทย ถ้า matching กันได้ มี partner กันได้ เราช่วยให้คุณสเกลต่อได้ ขณะเดียวกันเนี่ยเราหาโอกาสของสตาร์ทอัพในการที่จะไปขยายตลาดต่างประเทศ คนนี้พร้อมแล้วระดับของ revenue ได้ระดับของความพร้อมได้ ก็ให้เขาไปขยายสเกลตลาดต่างประเทศได้ด้วยนะครับพี่ว่ามันคือการทำงานที่มองตลอด life cycle ของการขับเคลื่อนตัวสตาร์ทอัพนั่นเองนะอันนี้คือการที่เราทำอยู่ ปีนี้ก็มีวางแผนไว้ประมาณ 50ทำไมทำน้อยจังกว่าจะได้ 50 นี่สกรีนมาเป็นหลายร้อยนะ มันไม่ใช่อยู่ดีแล้ว 50 รายก็คือ 50 รายเลยนะครับ เรามองอย่างนี้ว่าคนเราก็บอกว่าการที่จะเป็นยูนิคอร์นได้เนี่ยมันก็คงจะมีโอกาสที่มีหลายองค์ประกอบนะหนึ่งต้องมีตลาดภาครัฐรองรับช่วยผลักดันเขาด้วย สร้างความเชื่อมั่นในการที่จะมีเขาเรียกลูกค้าประจำที่มีความเชื่อมั่น 2 โอกาสทางการตลาดภาคเอกชน สร้างแบรนด์แล้วก็สร้างสเกลในความน่าเชื่อถือรัฐช่วยเป็น facilitator ที่ดีสามองค์ประกอบทางด้านกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถือหุ้นการขายหุ้นนะครับหรือแม้แต่ 4 องค์ประกอบทางด้านภาษี ภาษีหมายความว่าช่วยเขาเกิดขึ้นในเชิงของ ภาษี incentive ที่มีความเหมาะสมนั่นเอง หลายอย่างเนี่ยมันต้องสร้าง ecosystem โดยที่ดีป้าทำคนเดียวไม่ได้ ความเป็นยูนิคอร์นเนี่ยจะบอกว่าเป็นยูนิคอร์นเลยแล้วรัฐบอกว่าอยากให้เกิด มันต้องยอมพูดว่า เป็นความฝันที่เราอยากให้เกิด แต่ทุกคนจะมา force ว่าทำไมรัฐไม่สร้างให้เกิดยูนิคอร์น การที่จะมีปตทเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ปตทก็คือมูลค่าสัก 30,000 ล้านบาทเนี่ยขึ้นไป หรือการบินไทยเกิดขึ้นในพรุ่งนี้ พี่ต้องถามว่าในอดีตเนี่ยเราสร้างบริษัทที่มีระดับของ value หรือมีธุรกิจมูลค่าประมาณขนาดนั้น 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยใช้เวลากี่วันในการสร้าง ถ้าถอดถามก็ไปบอกว่าผมใช้เวลาวันเดียวสร้างธุรกิจ 30,000 ล้านบาทได้ มันถึงเป็นคำถามว่าเราจะสร้างยูนิคอร์นได้กี่ตัวในปีหน้า แต่ถ้ามันมีความร่วมมือในการสร้าง Ecosystem ขึ้นมา เนี่ยมันถึงจะเกิด พี่ถึงบอกว่าการจะทำ groom ให้เขาเป็นยูนิคอร์นได้เรา groom สตาร์ทอัพตั้งแต่ระดับ Idea Stage มีหน้าที่โดยมหาวิทยาลัยหน่วยงานของรัฐ ดีป้ารับช่วงต่อในเรื่องของการเป็น Angel แล้วสร้างโอกาสทางการตลาดได้ และหลังจากนั้นเนี่ยเราพยายาม solve ที่มันเป็นข้อจำกัดของ Ecosystem ไม่ว่าจะเป็นตัวบทกฎหมาย ก็มีคนถามบอกกฎหมายไม่ปรับสักทีนึง เราก็คุยเอ๊ะเวลากฎหมายดีป้าก็ไม่ได้เป็นคนเขียนนะ คนอื่นก็เป็นคนเขียน owner ก็ไม่ใช่เป็นเรา แต่เราต้องไปประสานการทำงานให้คนที่เป็นเจ้าของกฎหมาย หรือคนที่เขาเขียนหรือคนที่เขาทำเราก็คงอยากจะสั่งเปลี่ยนสักพรุ่งนี้แหละแต่มันก็มีกลไกวิธีการในการทำงานนะครับสองทำไมภาครัฐถึงไม่เอางบประมาณของภาครัฐมาช่วยสร้างโอกาส เพื่อให้สตาร์ทอัพมีโอกาสที่จะสเกลได้และไปเป็นยูนิคอร์นได้อย่างที่เราพูด โอ้เราก็พยายามทำในการ list ไม่ว่าจะเป็นบัญชีนวัตกรรมเอ่ยการ list standard TOR หรือสิ่งทำสิ่งต่างๆ แต่บางอย่างก็เราเป็น executor เป็นคนประสานการทำงาน แต่เราไม่ได้เป็น regulator เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาเหล่านี้มันถึงต้องเป็นองค์ประกอบที่มีหลายปัจจัยและทำงานด้วยกัน พี่ถึงบอกว่ายาก แต่เราตั้งเป้าไว้ไหม เราก็อาจจะอยากให้ประเทศไทยมียูนิคอร์นสักหนึ่ง ท่าน สองท่าน แต่ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากที่เขาไปเป็นการฉกฉวยโอกาสนั้นจากข้างนอก แล้วก็เข้ามาข้างใน ถามว่าพอมีไหมในปีนี้ก็น่าจะมีนะที่เข้าไปข้างนอกแล้วเริ่มที่จะขยายสเกลธุรกิจแล้วก็ raise fund นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นทั้งบล็อกเชนฟินเทคก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็กลับเข้ามาสู่ในเมืองไทย แต่ถ้าเมืองไทยอยากจะสร้างไหม ต้อง solve ปัญหาระบบ Ecosystem กับระบบการทำงานไปกีก่อน มันถึงจะทำให้เกิดการพัฒนายูนิคอร์นแล้วเราวางแผนที่เป็น strategic plan ของประเทศได้ เรามองภาพว่าอย่างนี้สตาร์ทอัพถามว่าเป็นหนึ่งใน ตัวสำคัญไหมเนี่ย การขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจได้เนี่ยมันมีอุตสาหกรรมดิจิทัลที่ดีป้ารับผิดชอบอยู่ตามพรบ เรา define ว่าอุตสาหกรรมดิจิทัลเนี่ยประกอบไปด้วย5 sector หลักคือ1 telecom นะ2ก็คือตัว digital service digital service นี่คือสตาร์ทอัพนั่นเอง 3นี่ก็คือ digital content ก็คือพวกหนังเกม movie แล้วก็ตัว Data Analytics Service นะครับ 4 ก็คือพวก Smart Device อุปกรณ์อัจฉริยะฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เรียกว่าซอฟต์แวร์เดิมนะก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นพวก new เขาเรียกว่า move ของกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นพวก high value added software 5องค์ประกอบเนี่ยรวมกันเป็นอุตสาหกรรมดิจิทัล ถามว่าสตาร์ทอัพก็คือหนึ่งในนั้นนั่นเอง แต่เผอิญว่าสตาร์ทอัพเนี่ยมันมาบูมกัน แล้วก็เป็นตัว critical แล้วก็เป็นตัว driving force แล้วก็เป็น key success factor ผสมกันอยู่ในนั้นที่เมืองไทยจะต้อง drive ออกไปในอนาคตดีป้าก็โฟกัสเฉพาะ digital startup ที่เรียกว่า digital service นั่นเอง ก็ภารกิจตามพระราชบัญญัติเขียนให้เราทำมาเราก็ต้องโฟกัสเหตุผลเพราะมันจะกลายเป็นตัว drive สำคัญของประเทศ เป็นหนึ่ง real sector ใหม่ที่เรียกว่ากลุ่มอุตสาหกรรม New Wave เมื่อสตาร์ทอัพมันเข้มแข็งเนี่ยเขาก็จะไปเป็นคนที่ provide solution ให้กับ real sector real sector คือใคร คนที่จะ adopt ใช้ ไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตร ภาคธุรกิจบริการ ภาคโรงงานอุตสาหกรรม ถ้าเรายังจะต้องให้คนเหล่านี้ใช้จากคนข้างนอก เราเกิดอะไรขึ้น ขาดดุลการค้าทางด้านเทคโนโลยี แต่ถ้าคนเหล่านี้ที่เป็น real sector หรือคนใช้ของคนไทย ใช้ local startup ที่สามารถสเกลได้ เกิดอะไรขึ้น เราก็ลดดุลขาดดุลทางการค้า เราก็เกิดการพัฒนากลุ่มอุตสาหกรรมใหม่เกิดขึ้น ที่สามารถที่จะเป็น capital good การขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ถามว่าเป็น core ไหมมันก็เลยเป็น core ของการทำงาน เพราะเรารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจและก็ระบบสังคม เรามองภาพอย่างนี้ว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ล้มลุกคลุกคลานเนาะเพราะความเข้าใจคนก็นึกว่าเราเป็นรัฐแจกตังค์เถียงใจขาดดิ้นเลยนะว่ารัฐแจกตังค์นะไม่ใช่ดีป้าแน่นอน แต่เราเป็น Angel Fund คือรัฐที่รับความเสี่ยง มันก็มีการล้มลุกคลุกคลานเรื่องของระบบของรัฐ การทำงานที่ต้องมีระบบของการตรวจสอบ ไม่งั้นเราก็จะต้องเข้าคุกเข้าตารางไปด้วย เพราะมันคือเงินของภาษีประชาชน เอามาใช้ในการรับความเสี่ยงกับการพัฒนาของน้องๆสตาร์ทอัพนะครับ ช่วงที่ผ่านมา 2 ปีเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการทำงานที่เรา collect แล้วก็เลือกน้องๆมาในการทำงานเนี่ยประมาณสักได้ 100สตาร์ทอัพนิดๆนะครับ100กว่าสตาร์ทอัพเนี่ยคิดเป็น valuation แล้วไม่น้อยกว่าประมาณสัก 2,000 ล้านบาทนะเพราะนั้นนี่คือตัวของเขาเองนะครับที่มีการพัฒนาระบบของเขา แล้วก็เติบโตธุรกิจเขาเองนะครับซึ่ง100กว่าสตาร์ทอัพเนี่ยสามารถลงไปทำงานกับการขับเคลื่อนใน multiply ประมาณ 3 รอบ เราคิดว่าเกิดประมาณหมื่นล้านนะที่เขาเกิดขึ้นกับการใช้งาน หรือเกิดขึ้นจากการที่เขาลงไปทำงานกับภาคเศรษฐกิจที่เป็น Impact นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรามองภาพ แต่มันก็ไม่ใช่เป็นตัวเลขสำคัญที่ต้องมานั่งโฟกัสว่าโอ้ยมันดูมีตัวเลขเยอะจัง แต่เรามองตัวเลขว่าไอ้100กว่ารายมันจะสเกลต่อไปยังไงที่เมื่อกี้ทาง คุณเล็กถามว่ามันจะกลายไปเป็นซีรีส์ A มันจะมีการเติบโตแบบยั่งยืน แล้วจะกลายเป็นยูนิคอร์นได้ไหม นั่นคือสิ่งที่เราจะไป solve และทำให้ Ecosystem เนี้ยมันกลมกล่อมอร่อยพอที่จะให้อุตสาหกรรมเกิดใหม่เหล่านี้ ที่เรียกว่า digital startup เนี่ยมันโตต่อได้ และกลายเป็นตัวร้ายเศรษฐกิจสำคัญของประเทศนั่นเอง ผมมองจุดนั้นมากว่า ถ้าเราไม่ก้าวผ่านจุดนั้นเนี่ยไอ้ที่เราอยู่ในมือหรือการทำงานได้ที่เป็นตัวเลขดูดีเนี่ยมันก็จะต้องอยู่อย่างเงี้ยแต่มันสเกลไม่ได้ มันก็จะไม่มีบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เราพูดกันระดับ 30,000 ล้านบาท เกิดขึ้นแน่นอน เพราะนั้นสิ่งที่เราต้อง solve คือแค่ปลายจมูก เพียงแต่ว่าปลายจมูกเหล่านี้มันอาจจะต้องใช้พลังงานสูงเท่านั้นเอง มันดีป้าทำงานคนเดียวไม่ได้ แต่ถ้าดีป้าเป็นก้อนหินใหญ่เท่ากับมหึมาทุบลงมาประเทศไทยตายอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะมีสิทธิ์ แต่นี่เราคือก้อนกรวดที่ ยังไม่ได้ถูกเจียระไนให้เป็นเพชร เพราะนั้นนั่นมันคือความร่วมมือ แต่ถ้าก้อนกรวดรวมตัวกันเยอะๆๆๆนะมันก็เหมือนกับพื้นทะเลทรายหนักเท่ากับก้อนหินใหญ่เหมือนกัน เพราะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำให้เกิดระบบ Ecosystem แต่ถ้าเรามัวถกเถียงกันว่าไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดี ผมก็ไม่ได้ว่าใครผิดหรือตัวเราผิดนะ เราทำงานทุกวันทุกนาทีวิธีในการทำงานของเราเนี่ยคือคิดถึงปัญหาหลักในการ solve แต่บางครั้งมันไม่ได้อยู่ในปลายปากกาของเรา ไม่ได้อยู่ในสมองของเราที่จะต้องสั่งการปุ๊บแล้วสั่งไปโดยปากแล้วคนทำงานทำงานได้ทันที แต่มันคือการอ้อนวอนและขอร้อง คือการประสานเพื่อให้เกิดการเข้าใจเพราะฉะนั้นทำให้คนที่จะเกิดความเข้าใจ ขอร้องยังไง มันก็ถ้าเขาไม่เข้าใจก็ลำบาก เพราะฉะนั้นการทำงานคือการเป็น alliance ซึ่งเด็กๆของเราหรือทีมงานของเราเนี่ยอาศัยสิ่งเหล่านี้ในการทำงานต้องใช้เวลา แต่เราคิดว่ามีเป้าหมายไหมมี เราก็มองเป้าว่าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเรา solve เรื่องอะไรนะ เช่น ปีนี้เราต้องการ solve เรื่องนี้ค่อยๆ แก้ทีละเปาะทีละเปาะ เพื่อให้มันเกิดการทำงานที่เป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นนะครับ เพื่อให้มันเกิดการไปสู่เป้าหมายเดียวกันในการขับเคลื่อนประเทศ และทำให้เมืองไทยมันเกิดธุรกิจ New Wave ที่เป็นระดับที่เป็นยูนิคอร์นให้ได้ในประเทศของเรา ไม่ใช่ไปอยู่ข้างนอกแล้วก็กลับเข้ามาในประเทศของเรา อันนั้นมันรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเมืองไทยไม่ให้โอกาสให้มันเกิดขึ้นในประเทศนี้ล่ะ เถียงกันมา 2-3 ปีเราก็บอกว่าทำไมไม่เกิดเมืองไทย ไม่เกิดเมืองไทย มันก็พูดกันอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคนที่พูดบอกว่าทำอย่างนี้สิจะได้เกิดในเมืองไทยนะผมว่าอันนั้นมันเป็นสุภาพบุรุษเลยทำไมเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้ เพราะมันคือ next generation มันคือ next move ของระบบเศรษฐกิจ แต่เวลาเราฟังคำตอบเนี่ยส่วนใหญ่ทำไมไม่เกิดในเมืองไทย แต่ไม่มีคำตอบมากับคำถาม แต่มีบางคนถามคำถามที่มีคำตอบ แต่ก็ไม่รู้ road map ของคำตอบว่าไม่ได้อยู่ในมือของเรา ผมก็เลยมองภาพสิ่งเหล่านี้ว่ามันน่าจะเป็นการทำงานที่จำเป็นแล้วแหละ ที่เมืองไทยจะต้องจับมือกันทำเราบอกว่า 2 ปีที่ผ่านมาเราเป็น Angel แต่ว่าปีหน้าเนี่ยเราลองมองภาพว่าการเป็น Angel โดย Stand alone คงไม่ดี เรากำลังมองภาพว่าใครนะที่มันมีความคิดคล้ายคลึงกันกับเหมือนกับของเราเนี่ยอาจจะเป็นการทำเรียกว่า matching กับคนที่เขาจะเป็นหน่วยงาน funding ระยะเวลาที่ผ่านมา 2 ปีเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าเพื่อนที่ดีก็มีอยู่ในประเทศไทย มีบางกลุ่มเขาบอกว่า ดีป้ากำลังทำเรื่องของความเป็น Angel ผมเห็นแล้วเพราะนั้นในช่วง 2 ปีเราจับตาดูอยู่ ตอนนี้เราจะมาช่วยดีป้ากันสกรีนดีไหมเขาบอกขอบคุณมากเลย หรือบางคนก็บอกว่าเห็นดีป้ากำลังทำเป็น Angel ดีป้าลงเราลงด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะมี Angel ซ้อน Angel Angel 2ตัวช่วยกัน ผมว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะมี 2 นางฟ้าคอยปกป้องคุณมันไม่ดีหรอใช่ไหมไอคนที่เขาเป็น Angel นั้นอาจจะคิด commercial หน่อย เพราะอาจจะแจ็คพอตได้ solution ที่ดีหรือได้สเกลได้ แต่อย่างน้อยผมมี Angel เพิ่มขึ้นในปีหน้า การสร้างเครือข่ายของ Angel ระดับของประเทศไทยเนี่ยมันจะเริ่มเข้มแข็งขึ้นนะครับบวกกับคนที่เป็น VC ตัวจริงที่เริ่มมั่นใจในการลงทุนนั้นน้องเขาสามารถสเกลได้ ธุรกิจถึงแม้จะมี solution เทคโนโลยีดี ก็ต้องมีเงินทุนหมุนเวียนเหมือนกันนะมันต้องใช้จ่ายในเรื่องทั้งเงินเดือนทั้งพัฒนาเทคโนโลยี ขณะเดียวกันเนี่ยเราพยายามสร้างว่าเอ้ย Angel ที่เป็นระดับ domestic เนี่ยมันไม่พอ เพราะฉะนั้นการดึง inter VC อยู่เมืองนอกเอาเงินเก็บไว้ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรใช่ไหมถ้าเมืองไทยมันมี solution ที่ดี เงินเหล่านี้ที่มัน flow ก็จะลดภาระของการทำงาน เด็กก็จะมีโอกาสในการที่จะ pitching กับ inter VC เหล่านี้ ecosystem มันจะเริ่มกลมกล่อมขึ้น เมื่อกลมกล่อมขึ้น มีพลังขึ้น มี bargaining power สูงขึ้นปัจจุบันที่เป็นปัญหาว่าเราทำคนเดียวไม่ได้เนี่ยมันจะถูก solve ไป มันเป็นเรื่องแปลกนะเราจะ solve ปัญหาอะไรมันต้องใช้พลังของก้อนกรวดเหล่านี้รวมตัวกันจนกลายเป็นก้อนหิน พอมันรวมตัวกันมีน้ำหนักมากขึ้น เดี๋ยวมันจะ solve ได้เองแหละนะครับผมเชื่อมั่นอย่างนั้น แต่ถ้าวันนี้ก้อนกรวดก้อนหนึ่งบอกว่าขออนุญาต solve ปัญหาเรื่องนี้โอ้ยมันโดนหินทุบโดนค้อนทุบมาปุ๊บกรวดยิ่งกลายเป็นธุลีผง